ฉันเชื่อมั่นว่าไม่ได้มีแค่บิมคนเดียวที่โหยหาญี่ปุ่น เมื่อกี้ไปซูเปอร์กับพี่ต่อพี่ต่อคือแบบอันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี อันนี้ดีไหมนะ คือทุกคนโหยหาฉันดูออก อยากไปเที่ยวใช่ไหมล่ะ หนูด้วย หนูก็อยากไปค่ะ ฉันจะ ready นะคะ คือเปิดประเทศปั๊บฉันบินเลยทันทีเลยดีกว่า ซื้อของเสร็จก็คือเหนื่อยมาก เพราะว่าวันนี้มนุษย์เยอะมาก ฉันผิดไปแล้ว ฉันไม่น่ามาวันอาทิตย์เลย แต่ว่านั่นแหละค่ะ ฉัน happy กับการแบบทุกอย่างดูละลานตาสำหรับดิฉันที่เพิ่งเข้าเมืองนึกออกไหมคะดิฉันไม่ได้เข้าเมืองมานานมาก เป็น3ขนมปังของว่างประจำบ้านเองทำง่ายและก็อร่อยมาก สวัสดีค่ะ bim กินแหลกกลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีสิ่งดีๆมานำเสนอทุกคนค่ะ คือวันนี้เนาะเรามีแขกมาเยี่ยมบ้านคือพี่ต่อใช่ไหมคะพี่ต่อเป็น guest มาเยี่ยมบ้านดิฉัน ดิฉันก็อยากจะนำเสนอของว่างประจำบ้านที่แบบบิมและแม่ชอบทำให้แขกที่มาเยี่ยมเยือนบ้านได้กินค่ะ และเมนูแรกเราขอนำเสนอขนมปังเมนไทโกะค่ะ ทำไมถึงเสนอขนมปังนี้รู้ไหมเพราะว่าช่วงนี้ฉันไปญี่ปุ่นไม่ได้ และฉันก็กลับไปดูทริปกินแหลกเบอร์หนึ่งทริปกินแหลกที่แรกสุดเลยที่เราทำประมาณปี 2010 มั้ง ตอนนั้นฉันได้มีโอกาสไปกินขนมปังเมนไทโกะที่โอซาก้า โอซาก้าค่ะโอซาก้าแล้วชอบมาก เพราะว่าฉันในเมื่อไปญี่ปุ่นไม่ได้ฉันก็เลยแบบโอเคทำกินเองที่บ้านก็ได้ ก็เลยไป search หาสูตร และได้ทำครั้งแรกตอนที่ทำทริปกินแหลกโทโฮคุที่แบบเรามีแบบคล้ายๆ meeting ออนไลน์กันกับทุกคนใช่ไหมคะ แล้วเราบิมก็ได้ทำขนมปังเมนไทโกะเนี่ยไปให้เพื่อนที่แววกิน แล้วทุกคนก็ประทับจิตประทับใจ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก๊อปสูตรฉันหมดเลยค่ะ เพื่อนที่แววคือเอาไปทำตามลงเน็ตกันหมดพ็อกเก็ตก็เอาไปทำตามแล้วทุกคนก็บอกว่าอร่อยมากปลาบปลื้มฉันก็เลยขออนุญาตมาแจกแจงแถลงไขสูตรอย่างเป็นทางการค่ะ เพราะว่ามันทำง่ายมากคือตรงๆนะทุกคน ฉันเป็นคนที่ขี้เกียจมาก ถ้าทุกคนดูคลิปฉันจะคงจะรู้ว่าชอบกินอย่างเดียวค่ะ เรียนทำขนมเรียนมาจริงค่ะ แต่เป็นคนขี้เกียจค่ะ ดังนั้นของที่ทุกอย่างที่เอามาทำให้ทุกคนดูเนี่ย จะเป็นสไตล์ว่าทำง่าย แต่ว่าต้องอร่อยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะทำง่ายและอร่อยมากค่ะ มาค่ะ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ก็ง่ายมาก แต่ต้องจับจ่ายใช้สอยเงินนิดนึง เพราะมันอุปกรณ์ค่อนข้างมีราคาค่ะ นี่ค่ะ นี่คือส่วนผสมของเราทั้งหมด 1. ขนมปังบาเก็ตเลือกได้เลยค่ะว่าอยากได้แบบข้างนอกหนาบางอะไรยังไง คือช่วงนี้ฟันบิมไม่ค่อยดี อันนี้พูดตรงๆฟันไม่ดี ก็เลยเลือกบาเก็ตที่ข้างนอกเนื้อจะแบบไม่กรอบมากนักไม่แข็งมากนัก แล้วก็ข้างในจะค่อนข้างนิ่ม เราเลือกแบบนี้มา และที่2มายองเนส QP ค่ะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่าฉันลองมาทุกยี่ห้อแล้วฉันว่ายี่ห้อนี้เข้ากับตัวเมนไทโกะที่สุด ฉันรักเขามาก แล้วต้องเป็นสูตร original เท่านั้นด้วย ต่อไปเมนไทโกะค่ะ อันนี้เป็นเมนไทโกะ คือทุกคนรู้ใช่ไหมคะ เมนไทโกะที่ดังที่สุดอยู่ที่ไหนในญี่ปุ่นคำตอบฟุกุโอกะค่ะถูกต้องตามจัง ฟุกุโอกะค่ะและอันนี้เป็นของยามายะยามายะเป็นยี่ห้อเมนไทโกะที่ดังมากที่ฟุกุโอกะบิมซื้อมาจากฟูจิซูเปอร์เนาะก็จะมี2รสมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเราซื้อแบบเผ็ดมาเพราะเรารู้สึกว่ามันอร่อยกว่านิดหน่อยคือเป็นคนไทยก็ชอบเผ็ดอะไรนิดหน่อยเผ็ดแบบปลาแรมปลาแรมเขาเรียกเผ็ดปลาแรมปะแต่ถ้าญี่ปุ่นเขาจะเรียกเผ็ดแบบปาริปารินะแบบเผ็ดแบบนิดนิดหน่อยหน่อยอย่างนี้อ่ะและนี่คือแบบเผ็ดค่ะมันจะเขียนคำนี้อยู่ให้ทุกคนเลือกดูได้แบบเผ็ดจะมีตัวนี้ไปหาซื้อกันได้ถ้าเกิดจะทำให้ลูกๆหลานๆเด็กๆกินก็กินแบบไม่เผ็ดก็ได้แต่ละวันนี้ก็แบบไม่รู้สึกว่าเผ็ดแต่แค่มันแบบมีรสชาติมากกว่านิดหน่อยแค่นี้แหละสุดท้ายก็คือสาหร่ายอันนี้เห็นคนอยู่ที่บ้านเหลือๆก็เอามาจริงๆไม่ต้องยี่ห้อนี้ก็ได้อะไรก็ได้นะเธอเพราะมันแค่โรยหน้านิดๆหน่อยๆให้มันมีกลิ่นหอมๆของสาหร่าย มาขนมปังนี้นะคะจะทำเสร็จภายใน5นาที จับเวลาอ่ะเริ่มจากเมนไทโกะเนาะแกะมันออกมาจริงๆแล้วทุกคนถ้าใครขี้เกียจแบบไม่ชอบกินขนมปังฉันแนะนำเลยนะถ้าเอาน้องไปปิ้งแล้วกินกับข้าวก็อร่อยมากเหมือนกันหรือจะกินสดๆกับข้าวก็อร่อยมากเหมือนกันค่ะน้องเมนไทโกะคือสิ่งที่ดีงามนี่นะคะรูดไส้มันออกค่ะ เพราะว่าน้องจะมีถุงเขาเรียกว่าถุงอะไรอะถุงไข่ของน้องอะนี่ค่ะเราก็เอาคล้ายๆว่าเอาเปลือกนอกของถุงมันออกอะแล้วเอาแต่ไข่มันนะครับสิ่งที่นี้คือไข่ปลาคอสเดอร์ทุกคนไข่ปลาคอสดองก็คือเมนไทโกะนั่นเอง ใส่มายองเนสค่ะ มายองเนสใส่สักครึ่งของเมนไทโกะก็พอนะทุกคนสัดส่วนอะพอให้มันแบบเป็น paste ที่พอจะป้ายขนมปังได้แต่ว่าถ้าใครชอบแบบมายองเนสจัดๆก็ใส่ไปได้เลยคือสัดส่วนมันแบบแล้วแต่คนชอบอะเธอถ้าเกิดขนมปังมันหนามากใส่เกลือเพิ่มหน่อยมันจะเค็มนิดนึงเวลากินมันก็จะได้แบบรสชาติทั่วถึงทั้งคำอะแต่ว่าอันนี้ขนมปังบิมวันนี้ชิ้นมันเล็กก็เลยแบบคิดว่าไม่ใส่เกลือเพิ่มดีกว่า แค่นี้เธอเสร็จแล้ว มันง่ายฉันบอกแล้วมันง่ายมากที่เหลือแค่ตัดขนมปังแล้วปาดมันลงไปค่ะใครเป็นแฟนคลับที่กินแหลกตั้งแต่ตอนแรกบ้างจำได้ไหมว่าน้องเป็นทรงยังไงน้องจะยาวนิดนึงแบบนี้ และน้องจะผ่าครึ่งจ้าจะได้สัดส่วนบนล่างเท่ากันนะคะนี่เสร็จแล้วคุณก็แค่ ปาดมันลงไปค่ะ
คิดว่าที่ตัวเองทำกับที่โอซาก้าอร่อยเท่ากันไหมคะ
เอาจริงๆสัตว์จริงก็คือไม่ได้เท่ากันเป๊ะ 100% ค่ะเพราะว่า1อาจจะเพราะด้วยบรรยากาศรอบข้างเราไม่เหมือนกันนะคะนี่ประเทศไทยกินอาจจะไม่อินเท่าแต่ตอนนี้หลับตาก็อินอยู่บ้างเพราะไม่ได้ไปนานแล้วค่ะแต่2นะคะเมนไทโกะแหละมันคนละยี่ห้อกันแต่แล้วขนมปังก็ไม่เหมือนกันแต่ฉันว่าฟูยิงกิมันได้ฟูยิงกิแปลว่าบรรยากาศค่ะแปลว่ากินแล้วก็รู้สึกว่าทดแทนกันพอได้อยู่ระหว่างที่เรายังไม่ได้ไปก็ทำกินเองที่บ้านไปก่อนนะคะ แค่นั้นเลยทุกคนเห็นไหม5นาทีจบนี่ในคลิปอาจจะ2นาทีจบด้วยซ้ำ เร็วมากแค่นี้แหละค่ะปิ้งแต่ว่าทีนี้เนี่ยจะโรยสาหร่ายก่อนก็ได้
หรือว่าโรยหลังก็ได้
แต่ถ้าโรยก่อนมันก็จะแบบฟีบๆนิดนึง
ฉันก็จะเลือกโรยหลังๆ
พอที่แบบปิ้งออกมาแล้วมันยังสวยอยู่ เอาน้องไปปิ้งก่อนเนาะ Go ที่ตัวซาก้านะคะข้างบนที่สาหร่ายที่เขาโรยจะเป็นแท่งเล็กๆๆๆๆๆๆๆพอให้มันมีกลิ่นหอมๆซึ่งวันนี้บิมใช้สาหร่ายที่มีอยู่ที่บ้าน จริงๆคือสาหร่ายเลยก็ได้ทุกคน โรยมันไปแค่มันแค่เสริมกลิ่นให้มันมีมิติมากขึ้นจากตัวเมนไทโกะเอง เรียบร้อยแล้วค่ะของว่างอย่างที่หนึ่งของแขกของน้องบิมค่ะทุกคนคะสังเกตนะนี่บิมปิ้งมาสัก10 นาทีขนมปังข้างนอกเนี่ยจะแบบกรอบนิดนึงแล้วข้างบนเนี่ยมันจะมีความแห้งลงไปนิดนึงอะมายองเนสจะซึมลงไปอันนี้คือได้ละ พร้อมให้พี่ต่อได้ชิมแล้วค่ะเชิญครับ
กินแล้วนะคะ มีฝีมือนะเนี่ยเรา ข้างนอกมันกรอบนะ เอ้ยเราว่าเมนไทโกะแบบเผ็ดอร่อยดีอะมันมีรสชาติมันทำให้ขนมปังมันควรกินกับอะไรว่า เบียร์ พูดได้ปะวะ มันเป็นทางนั้นน่ะเป็นกับแกล้มง่ายๆที่ดีนะ
พี่เธอชมว่ามันหอมใช่ไหมคะ
หอม หอมเมนไทโกะแต่เราว่ามันขึ้นกับเมนไทโกะจริงๆแหละ เมนไทโกะอันนี้มันแบบพอมันมีรสเผ็ดมันก็เสริมรสทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะแบบอร่อยดีขนมปังก็ข้างนอกกรอบกรอบมากอยากให้เห็น ส่วนข้างในก็นุ่ม
และตัวต่อไปค่ะเป็นขนมปัง Pita Bread ที่เป็นสูตรประจำของคุณแม่คุณแม่จะทำให้แขกผู้มาเยือนบ้านได้กินบ่อยมากๆเพราะ1ทำง่ายโคตรและ2ใครกินก็อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลูกเพื่อนแม่ใครหรือใครต่อใครมากินไม่เคยบอกไม่อร่อยทุกคนบอกว่าอร่อยหมดสูตรนี้ทำง่ายจริงๆฉันก็เลยอยากจะมาเผยแพร่ค่ะเผยแพร่ให้ทุกคนได้ดูว่ามีอะไรบ้างมาเริ่มเลยแม่ค่ะมีอะไรบ้างคะที่ต้องใช้1
พิต้านะคะ ส่วนใหญ่จะซื้อที่ฟู้ดแลนด์หรือวิลล่า
และต่อไปนะคะก็เป็นชีสซึ่งปกติแม่จะใช้ชีสมอสซาเรลล่าผสมกับชีสพาร์เมซานแต่วันนี้ที่เราไปได้มาคือเป็นชีส3ชนิดซึ่งเราว่าตัวนี้ก็อร่อยเหมือนกันก็เลยคิดว่าง่ายกับทุกคนมากกว่าถ้าเกิดว่าแบบใครทำบ่อยๆก็ตัวนี้เลยถุงเดียวผสม3อย่างจ้าแค่2อย่างนี่แหละค่ะมาอีกอย่าง
พริกไทยค่ะใบโหระพาปลูกเองปลอดสารพิษแน่นอน
ช่วงนี้แม่อินปลูกต้นไม้จ้ะแม่ก็ปลูกเองจ้ะเดี๋ยวจะพักไปดูสวนนะจ้ะไปตัดกันจ้ะ
ซ้อนๆกันนะคะหั่นเล็กๆ
พอสับแล้วมันหอมมากเลยกลิ่นโหระพาขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
สดชื่นมีใครรู้จักพิต้าไหมคะพิต้าเป็นขนมปังที่ฮิตในฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งลักษณะจะเป็นแบบข้างๆข้างนอกจะเป็นแบบแป้งแข็งนิดนึงคล้ายๆแป้งพิซซ่าแต่ว่าข้างในจะเป็นรูโปร่งให้เอาไว้ใส่พวกเนื้อสัตว์กับผักได้เลย วิธีการทำพิต้านะคะนี่นะคะจะเห็นว่าเป็นรอยแผ่นอย่างนี้เนาะตรงๆแล้วข้างๆจะมีรอยแบบคล้ายๆรอยถุงอ่ะให้กรีด พอกรีดไปแล้วอย่างเงี้ยให้แซะให้ตรงกลางเป็นร่องที่พอจะใส่ไส้เข้าไปได้เดี๋ยวเราจะกรีดมากกว่านี้นิดหนึ่ง
เหมือนเป็นกระเป๋า
ใช่เป็น pocket ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยชอบกินชีสใส่แต่ชีสก็ได้ค่ะเก็บกระเป๋าให้แน่นปิดกระเป๋าสนิท
เป่าให้สนิทสนิทนะคะไม่งั้นมันจะไหลเยิ้มเลย
แล้วเข้าเตาปิ้งถูกไหมคะมามะ
ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะ
Let's go เรียบร้อยค่ะรอหน่อยนะคะเริ่มที่180องศานะคะ10นาทีค่ะ
หอม
หอมไหมคะ
เหลืองประมาณนี้นะคะอันนี้อาจจะเหลืองกรอบไปนิดนึงเหลืองน้อยกว่านี้หน่อย ต้องยืนดูหน่อยนะคะเพราะมันจะเยิ้มถ้าใส่เยอะมันจะเยิ้มแบบนี้
นี่ค่ะแม่ตัดให้เป็นคำๆสำหรับพี่ต่อจะได้กินง่ายๆตรงกลางนี่
กลิ่นหอมมาก โหระพาหอมมาก
ชนะเป็นไทโกะฉันเหรอ
ปลื้มอันนี้ <laughs> มันจะร้องไห้เฮ้ยมันหอมมากเลยเราว่าจริงๆแล้วถ้าคนไม่กินผักอะเราว่ามันกินได้ไหมไม่รู้สึกถึงผักเลยแค่มีกลิ่นแต่กลิ่นมันหอมมากเลยนะกลิ่นมันแบบแค่ได้กลิ่นก็แบบทำให้น้ำลายสอแล้วอร่อยแป้งก็นุ่ม ทำง่ายด้วย ขโมยสูตร
เธออันนี้คือชีสที่มันไหลออกมาแต่ว่าฉัน เสียดายไงฉันก็ปาดไปเข้าไปด้านบนมันก็จะเป็นความแบบ double cheese ดูสิ เนี่ยชีสสามชนิดที่มันดีนะมีความแบบลงตัวเค็ม หอมที่ดีมาก texture คือแบบหยุ่นๆนิดนึงแต่แป้งอร่อยจริงๆฉันชอบแป้งพิต้ามีความแบบเหมือนจะกรอบข้างนอกแต่มันไม่กรอบขนาดนั้นนะเนาะมันมีความเหมือนจะแห้งนิดนึงแต่ข้างในคือเนื้อนิ่มเลยอร่อยฉ่ำ ของพริกไทยที่คุณแม่เขาตำเองด้วยนะคะพริกไทยคั่วเองใช่ไหมคะ เขาแบบใช่พริกไทยฉันคั่วเอง หอมจ้าไปกันที่เมนูสุดท้ายค่ะ Let's go สำหรับคนที่ชอบกินแป้งที่บางกว่าพิต้าหน่อย คือบางๆและไส้เยอะๆนั่นก็คือคีซาดิญ่าค่ะ ซึ่งเป็นอาหารของทางฝั่งเม็กซิกัน แต่สูตรของคุณแม่เนี่ยด้วยความที่แม่ไม่กินเนื้อสัตว์แม่จะทำเป็นเห็ด3ชนิด หรือไม่ก็เห็ดแชมปิญองอย่างเดียวก็ได้ คือดั้งเดิมที่ได้สูตรมาคือเห็ดแชมปิญองอย่างเดียวถูกไหมแต่ว่าคุณแม่ไปปรับเปลี่ยนเอง เพราะว่า
เพราะว่าเขาบอกเห็ด3ชนิดญี่ปุ่นบอกอูมามิก็เลยเอามั่ง
แต่วันนี้ด้วยความที่ให้ทุกคนหาตังค์ง่ายๆหน่อยก็เอาแชมปิญองมาทำนะคะและนี่คือส่วนผสมทั้งหมดมีชีส3ชนิด
เกลือพริกไทยขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้คือ2คนนี้
สองคนนี้
ศรีราชาผสมทาบาสโกคือ combination ของคุณแม่ดิฉันบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยของสูตรนี้อยู่ที่2ตัวนี้เท่านั้นต้องผสมกันค่ะและอันสุดท้ายค่ะส่วนผสมที่สำคัญที่สุดก็คือแผ่นตอร์ติยา เป็นแป้งของฝั่งเม็กซิกันเดี๋ยวเราจะขึ้นยี่ห้อที่แม่บอกว่าแม่ recommend มากๆให้ข้างๆนี้นะคะเป็นยี่ห้อที่แบบ ถ้าใครหาซื้อได้จงไปหาซื้อยี่ห้อนี้เพราะแม่บอกว่ามันคือ the best ก็ยังต้องใช้โหระพาและนี่มันก็ไม่พอแม่ก็เลยบอกโอเคไปเด็ดใหม่สดด้วยกันดีกว่าค่ะ let's go ไปทำให้พี่ต่อกินกันพี่ต่อจะได้กินแบบสดๆหอมๆ เขาชอบเมนูนี้มากกว่าเมนูพิซซ่านะจ๊ะฉันบอกก่อนคุณแม่ดิฉันเนี่ยก็บอกว่า
ใช่
คีซาดิญ่าของเขาคือที่สุดมาลองคีซาดิญ่าของคุณแม่ดูค่ะแต่เขาไม่ค่อยชอบให้สั่งอาหารกันทุกคนฉันฟ้องเพราะเขาบอกว่าโควิดมันอันตรายให้ค่อนข้างสั่งน้อยๆหน่อยแล้วกินที่บ้านเยอะๆหน่อย นี่ทุกคนต่อไปก็หั่นเห็ดค่ะหั่นบางๆเลยนะ
ใส่เยอะ
เห็ดเยอะๆใช่เพราะหนูชอบเห็ดค่ะคือถ้าไม่ให้กินเนื้อสัตว์ฉันกินเห็ดแทนได้ฉันชอบมาก
ๆใส่เห็ดอร่อยเห็ดใส่เยอะๆก็อร่อย อะไรก็แล้วแต่ค่ะ มีตังค์ใส่มันเยอะๆเลย
แม่ฉันไม่เคยห่วงเครื่องเลยค่ะเดี๋ยวจะหุ่นลูกได้แม่คือชอบชีสใส่ชีสเพราะแม่บอกว่าถ้าไม่ใส่มันก็จะบ่นมันก็จะแบบแม่ชีสน้อยอะแม่ชีสน้อยอย่างเงี้ยใช่ไหมแม่
อืม
โรยเกลือพริกไทยถูกไหมมามะ
อือฮึ
และสุดท้าย
ใส่ซะหน่อย
ระหว่างรอกระทะร้อนนะคะเรามาคุยเรื่องวิธีการเก็บส่วนผสมกันดีกว่าคือตัวคีซาดิญ่าเนาะตัวแผ่นแป้งกับตัวชีสเนี่ยมันจะมีความเวลาซื้อมามันจะเป็นแพ็คใหญ่แล้วบ้านบิ๊มจะกินไม่ค่อยหมดในครั้งเดียวแม่ก็เลยจะชอบทำการแบ่งเป็น portion เล็กๆประมาณ 1-2 คนกินใส่ถุงแล้วก็แช่ freeze ไว้เพราะว่าถ้าแช่ freeze จะเก็บได้นานหน่อยอะค่ะระหว่างนี้เรามาจัดเก็บของกันดีกว่า
และถุงที่เราจะใช้แพ็คกันในวันนี้ก็คือถุงตานกแก้วจ้า
ซึ่งวันนี้นะคะถุงที่เราจะเลือกใช้ก็คือถุงเย็น แตกต่างจากถุงร้อนซึ่งสีของถุงเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าถ้าเกิดเป็นถุงร้อนมันจะสีใสกว่าถุงเย็นมันจะสีขุ่นนิดนึง และถุงที่เราเลือกใช้วันนี้ค่ะเป็นถุง PE หรือถุงเย็นนะคะซึ่งทนอุณหภูมิได้ถึง-40 องศาเข้าช่อง freeze ที่มีอุณหภูมิประมาณ-18 องศาก็จะไม่แตกจ้าถ้าไม่มีอะไรไปโดนมันนะเช่นแบบของมีคมหรือมีดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่รอดปลอดภัยว่าเนื้อพลาสติกมันหนาทางแบรนด์เขาบอกฉันว่ามันแบบทำจากพลาสติกเกรด A วิธีการเก็บแผ่นแป้งตอร์ติญ่านะคะ ถุงหนึ่งมันจะมีแบบหลายแผ่นมากๆใช่ไหมก็ปกติบ้านนี้มันจะชอบแยกเป็น portion 1-2 คนกินก็คือถุงละ1ชิ้นหรือ2ชิ้นแล้วแต่เลยแล้วก็จะเอาถุงพวกนี้เก็บเข้าช่อง freeze ไม่ก็ช่องธรรมดาถ้าเกิดเก็บเข้าช่องธรรมดาเนี่ยก็จะเก็บได้ประมาณเป็นสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดตู้เย็นใครไม่เย็นก็อาจจะแบบขึ้นราเร็วหน่อยแต่ว่าถ้าเก็บเข้าช่อง freeze ก็จะได้เป็นเดือนก็แล้วแต่เลยว่ากินบ่อยขนาดไหนจ้ะ แต่แม่ฉันอะชอบซื้อมาแล้วก็เก็บเข้าช่อง freeze ไปเพราะว่านางบอกแผ่นแป้งนี่หาซื้อยากนิดนึงก็จะเก็บเข้าช่อง freeze ก็จะง่ายกว่าสำหรับเวลาแขกไปใครมาก็จะได้หยิบออกมาทำเลยทันที แป้งตอร์ติญ่านะคะจะใช้กับถุงไซส์ 9x14 รีดพับเก็บไม่ให้แบบมีอากาศเข้าเยอะเพราะว่าไม่งั้นน้ำอ่ะเอาออกจากช่องฟิตแล้วก็เป็นอุณหภูมิห้องอ่ะมันจะมีสิทธิ์แบบน้ำออกมาเยอะฉะนั้นแม่ก็จะแบบ รีดไม่ให้ลมเข้าเยอะค่ะอาจจะเอาสกอตเทปหรืออะไรปิดข้างหลังก็ได้แล้วเข้าช่องฟิตแพ็คอย่างนี้ไว้นี่ แพ็คไว้เลย แล้วก็เวลากินก็เอาออกมาได้ง่ายๆเลยจ้าตัวชีสนะคะที่จะทำทั้งตัวพิต้าแล้วก็ตัวคีซาดิญ่าก็คือตัวนี้เนี่ยปกติซื้อมาถุงมันก็จะเยอะค่อนข้างเยอะใช่ไหมกินไม่หมดที่บ้านก็จะแพ็คอย่างนี้เป็นถุงเล็กๆๆๆๆแล้วก็ถุงที่ใช้แพ็คนะคะไซส์ที่บ้านที่ใช้ปกติจะเป็น 4x6 ถุงเย็นเหมือนกันเพราะว่าเข้าช่องฟรีซได้จ้า เวลามัดก็พยายามเอาลมเข้าไปเยอะเด้อพยายามเอาลมออกเยอะๆหน่อย เพราะว่ายิ่งป่องถุงมีโอกาสแตกง่ายนะเธอถ้ามันป่องมากแล้วแบบอะไรไปโดนเจาะนึงมันก็แตกสิถ้าเกิดโดนมีดโดนอะไรอย่างเงี้ยโดนน้ำแข็งที่มันคมๆบาดมันก็แตกแต่เนื้อพลาสติกเขานิ่มอยู่นะเหนียวใช่ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยก็เข้าตู้เย็นได้เลยเก็บได้เป็นหลายเดือนค่ะแม่ฉันชอบทำอย่างนี้แหละแพ็คไว้เวลาแขกไปใครมาก็หยิบออกมาทิ้งไว้ในอุณหภูมิธรรมดาแล้วมันก็จะคลายตัวปั๊บก็ทำได้เลยอร่อยเหมือนเดิม จริงๆพวกเอาแป้งเข้าตู้เย็นอะใช้ได้กับหมดเลยนะขนมปังแถวอะกินไม่หมดแต่ซื้อมาทั้งแถวทำยังไงก็เหมือนกันก็แพ็คใส่ถุงเข้าตู้เย็นได้เหมือนกันนี่คือเทคนิคนะจ๊ะ
ดาดให้ชีสมันละลายเลยไหมคะแม่
ใช่ ต้องรอให้ชีสละลายให้แป้งค่อยๆกรอบ เร่งไฟมากไม่ได้นะคะ เร่งไฟมากไม่อร่อย ไฟต้องกลางๆค่อยๆไป ค่อยๆ แล้วต้องพลิกไปพลิกมาเพื่อให้แป้งมันสุกทั่วๆด้วย แล้วมันก็จะอร่อยทั่วๆด้วย
นี่ค่ะ พี่ต่อน่ากินไหม Let's go ของว่างค่ะ อุ้ยยืดเลย
แป้งก็นุ่มไส้ข้างในก็นุ่ม นุ่มไปหมดเลยชีสก็อร่อย คือส่วนผสมมันลงตัวเพราะว่าเหมือนเห็ดอะพอเป็นแชมปิญองใช่ปะแล้วแบบหมายถึงว่าถ้าเกิดเอาไปผัดแล้วว่ามันจะนิ่มกว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยแม่ไม่ได้ผัดใช่ปะมันก็ยังมี texture แบบความยุ่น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 แล้วก็ผักแล้วก็ชีสพอกินเข้าไปมันก็แบบยังมี texture ให้แบบงึบงับงึบงับแบบ chewy แบบอร่อยอะกินอีกได้ปะ
แฮมเบยองสดดีมากเลยจริงๆด้วยแม่ คือมันเด้งเหมือนที่ตองบอกเฮ้ยเห็ดคือดีชอบแบบเนี้ยชอบเห็ดที่มันแบบยังเด้งอยู่นิดๆไม่นิ่มจนเกินไปฉันชอบแบบมี texture นี้ค่ะดี
เห็นด้วยค่ะ
แล้วก็แป้งข้างนอกกรอบข้างในนิ่ม แต่ต้องรีบกินเพราะว่าเนี่ยทิ้งไว้นิดนึงแป้งมันเริ่มเหี่ยวๆแล้วต้องทำเสร็จแล้วกินเลยนะคะทุกคนค่ะเสิร์ฟแขกทันทีซอสของแม่ขนาดฉันไม่กินหวานนะฉันยังรู้สึกเลยว่าซอสของแม่คือแบบมันกำลังพอดีอะเค็มหวานนิดๆแล้วก็เกลือนิดนึงกำลังดีมากอะไรคือเห็ดกับชีสคือที่สุดฉันชอบเห็ดกับชีส อร่อยค่ะ ภูมิใจไหมคะแขกมาบ้านทุกคนชมทุกคนขอสูตรทุกคน
ภูมิใจอ่ะเพราะว่ามั่วไง <laughs> เป็นคนชอบทำกับข้าว ดูก่อนว่าเขามีอะไรแล้วก็เราก็มา apply ของเราค่อยๆใส่ค่อยๆทำไป แล้วเดี๋ยวก็พอคนกินชมว่าอร่อยมันก็จะรู้แล้วสูตรแบบนี้อร่อยเอาไว้รับแขกง่ายด้วย
และนี่ค่ะก็คือ3เมนูขนมปังของว่างประจำบ้านบิมที่อยากจะบอกต่อทุกคนเพราะว่า 1. ทำง่ายโคตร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  2. อุปกรณ์ก็คือยังไม่เยอะมากยังพอรับไหว แล้วก็ 3. มันอร่อยมากดูจากพี่ต่อได้วันนี้พี่ต่อแบบโอ้อร่อยอร่อยอร่อยใช่ไหมคะพี่ต่อ
ถูกค่ะ
ดังนั้นอร่อยค่ะแชร์ต่อได้ค่ะและนี่คือรายการกินข้าวบ้านบิมค่ะทุกคนคะทุกคนก็เอาไปทำต่อได้นะคะเดี๋ยวจะมีสูตรอะไรมาแชร์อีกเดี๋ยวขอคิดก่อนนะคะไปเค้นหัวสมองก่อนว่ามีอะไรที่มาแชร์ทุกคนได้บ้างก็ถ้าเกิดใครทำแล้วชอบยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะเดี๋ยวจะไปรออ่านจะไปรอไปชิแชทกับทุกๆคนค่ะ แล้วก็ฝากขนมปัง3อย่างนี้ด้วยนะคะฝากแชร์ด้วยค่ะวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย ฉันอยากจะกินอีกแผ่นหนึ่งไปขอแม่ดีไหมเห็ดก็ยังเหลือ แม่ค่ะทำให้หนูอีกแผ่นหนึ่งค่ะ แบบจัดเต็ม
เราไม่ได้กินฝีมือพี่บิมนานมากมากพอปะ
ยาวมาก
เออครั้งสุดท้ายนี่กินอะไรอะพี่บิมนานมากมากจริง
บอกสิว่าเพราะอะไร
ทำได้แต่ขี้เกียจ <laughs> อันนี้เป็นสโลแกนของพี่บิมพี่บิมชอบพูดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราทำให้กินแต่เราขี้เกียจพี่ต่อซื้อเอากินเถอะอะไรเงี้ยซื้อกินถนัดซื้อกิน